โอ้โห ไม่ทำไมมันยืดขนาดนี้ <laughs> น้ำยำเจ๊เล็ก <laughs> แม่เจ้า นี่มันนี่มันนี่จะใส่อะไรนะเขาเรียกกะละแมกะละแมอะไรป่ะ <laughs> ตังเม
ใส่ค่ะไม่ใส่
ไม่ได้ใส่นะโอ
อ่าเขาเรียก้ว่าแป๊ะแซนะคะ
ย แปะแซ
ไม่ใส่
แปะแซไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ไม่อะค่ะ
โอ้นี่นะ นี่ถ้าใครทำแบบแบบนี้นะ สุดยอดเลยนะ อร่อยแน่นอน
แล้วแล้วคุณโจเอาจมูกมาดมได้เลยหอมมาก
หอมใช่ไหม
หนูหนูใส่น้ำตาลมะพร้าว
ให้ดมอะไรให้ดมอะไร
หนูรวมทะเลสุกใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าลูก อ่า
รวมเรสุก
แซ่บ
รวมเลสุก เฮ้ยมีไข่ปูด้วย นี่มีไข่ปู
จ้ะ นี่ก็สด
มีปลาหมึก มีหอยนางรมกุ้งสุก
พี่โนมขอบพระคุณนะคะ
กุ้งสด
สวัสดีค่ะ ดูก่อนได้ค่ะ
มีเมนูหน้าร้านเลยนะจ๊ะ
ไปนา
มีเมนูหน้าร้าน
โทรศัพท์ที่แม่ไป
ฮัลโหลค่ะ ใช่จ้ะ
นะโทรศัพท์เริ่มโทรมาแล้ว
รู้สึกว่า
ปิด
เมื่อกี้แมงวัน
จ้ะ
ช่วงนี้หน้ามะม่วงใช่ไหม
ยำรวมไข่คือสามไข่ใช่ไหมคะ
ใช่คุณโจ
สามร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
ตอนนี้ไม่มีไหลบัว
มีเป็นสาย
มีเป็นสายบัว
มีไข่แมงดาไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ไข่ปูค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนี้มีไข่ปลาเซียวด้วย
เห็นเพื่อนเขาขายอะค่ะก็เลยอยากขายบ้าง
ไม่มีค่ะพี่เพราะว่าอันนี้
<laughs> อยากเป็นอย่างเขาบ้างนะครับ
จ้ะลูกค้าถามหาก็เลยเอากับเขาสักหน่อย
อ่า เดี๋ยวจะตกเทรน
จ้ะ เดี๋ยวพอขายไม่ดีก็ถอยไปเอง
<laughs> เอาไว้ก่อน
ก็ยำใส่ข้าวโพดมะม่วงอะไรพวกเนี้ยค่ะพี่
นี่นะ
ร้อยเดียวคุณโจทะเลสุก
ร้อยเดียวก็
ราคาสามร้อยห้าสิบบาทครึ่งตัว
เลี้ยวกลับ
<laughs> ร้อยเดียวก็แซ่บได้นะฮะนี่
หนูลูกใส่ถุงใส่ถ้วยลูก จ้ะ
ใส่ถุงใส่ถ้วยได้หมดนะร้านนี้
ค่ะ
สามารถ นั่งกินที่ร้านได้นะ มีเสื่อปูนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่เมนูอะไรครับเนี่ย
ส้มตำปูม้าปลาร้าค่ะ
ส้มตำปูม้าปลาร้านะ
จ้า
เอาเป็นยำทะเลสุกนะคะ
จ้า
ใส่ปลาร้าไหมคะ
อันนี้ของลูกที่สิบห้าเม็ดใช่ไหมคะ
โอ้ เผ็ด
ไม่มีหมู
จ้า
รับประกันนะ ความเผ็ดนะ
ร้านแม่ไม่มีหมูอย่างเดียวละเสียดายลูก จ้า อันนี้ส้มตำปูม้าปลาร้าค่ะคุณโจ
ปูม้าปลาร้า
จ้ะ
เจ็ดสิบบาท
ใช่ค่ะ บางจังหวะก็คนเยอะพอลูกมาขายอะ แบบนี้จังหวะดีดี
ครับ
ค่ะใช่ลูก
เอาแซลมอน ปูม้า
จ้า
สั่งเยอะๆเลยครับสั่งเยอะๆเลยผมจะได้ถ่ายเยอะๆครับ
<laughs>
มีมีอันนี้นะทีเด็ดอ่ะทีเด็ดอ่ะแนะนำแนะนำเขาหน่อยทีเด็ดที่ว่าเป็นหอย
เอาที่เด็ด
หอยนางรมอะไรเอ้ยหอย
เด็ดเด็ดอ่ะแม่
อ๋อ
เออสามหอยอ่ะทีเด็ด
เด็ดๆอ่ะจริง ไม่วันนี้หอยตัวไม่ใหญ่แม่ไม่ได้ไม่มีมาถ้าแม่แนะนำก็เป็นหมึก
แนะนำแนะนำ เมนูแนะนำ
แซลมอนพริกเผาไหมลูกแซลมอนพริกเผาหนึ่งร้อยแซลมอนกุ้งสดพริกเผาก็ร้อยห้าสิบถ้าลูกไม่ชอบสไตล์นั้น พื้นๆเลยนางรมพริกเผาเจ็ดสิบนางรมพริกเผาไข่แดงก็เจ็ดสิบหรือถั่วพูกุ้งสุกไข่แดงเงี้ย ร้อยเดียวอันนั้นอ่ะ
ไอ้ที่ใส่ถ่านอ่ะเหรอ
ได้แม่เอารวมๆมาเลย
จ้ะ ได้ได้เดี๋ยวแม่ดีไซน์ให้สักประมาณ ลูกเอาอย่างนี้ดีกว่าลูกทานหมึกไข่ไหม เดี๋ยวแม่ใส่หมึกไข่กับกุ้งสุกทำสไตล์ถั่วพูให้ดีกว่าค่ะคิดลูกไปสองร้อย โอเค ไม่คือเราเราจะเกรงใจลูกค้าด้วย น่า ใคร นู้นสารานู้นเลยไหมเอาใจพี่เกรงใจพี่อะ
มันร้อน
อ๋อใส่ถาดด้วยนี
ร้อน จ้ะ
่
เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
คือเราจะแนะนำลูกค้าทีเราจะขี้เกรงใจ ได้ลูกเอาใจพี่เลยเดี๋ยว
อืม ต้องกินคำใหญ่ๆนะเขาบอก
พอพี่กลับเราช่วยพี่เก็บลูก
ต้องกินคำใหญ่ๆ
อันนี้ส้มตำปูม้าปลาร้าค่ะเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทได้ถาดหนึ่งเลย
อ้าว
โอ้โหได้ถาดหนึ่งนะเจ็ดสิบบาทนะ
ค่ะ อ๋อนึกว่ายังไม่ได้ถ่าย
<laughs> ไม่ไม่ไม่
นี่จ้า
แต่ทั้งถาดเลยเจ็ดสิบบาท
ค่ะ กุ้ง
แรงกุ้ง
จ้ะ ขอโทษนะลูกนะ
ได้จ้ะแม่
นี่
เจ๊เล็กนี่จริงๆแล้วอายุยังน้อยอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะยี่สิบต้นๆค่ะ
ยี่สิบต้นๆนะครับ
จ้ะ ฝากธนาคารไว้อีกสิบห้าปี
<laughs> ฝากธนาคารไว้ได้ด้วยเหรออายุเอ้ยเดี๋ยวผมไปฝากมั่งทีนี้
คุณโจเขาไม่รับฝากแล้วแหละ
ธนาคารไหนรับฝากอายุได้มั่งฮะ
<laughs>
นี่น้ำยำจวดๆแซ่บ
น้อยหนาไหนลูก เดี๋ยวจานให้พี่เล็มๆสวยแล้วใช่ไหมลูก
ๆนั่งไหน
ผ่าผ่าแดงมาอยู่ค่ะ
โชคดีมากเลยครับมาไม่มีคิว
จริงๆค่ะ
โชคดีมาก
คือ คือเพิ่งหมดงานกาชาดไปอะค่ะแล้วก็ นะ ไม่ต้องห่วงเราคัดสรรสิ่งดีๆให้นะคะ
หนึ่งร้อยบาท
เอาแค่จับต้องกันสบายสบาย
อยู่ที่ประจวบครับ มันเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าอ่าวประจวบไหมแม่
ใช่
อา
อ่าวประจวบ
ค่ะ
ประจวบ
สามอ่าวครับอำเภอเมืองประจวบครับ
อำเภอเมืองโลก อันนู้นอ่าวมะนาว ซ้ายมือแม่อ่าวน้อยแม่จะอยู่กลางอ่าว
อาประจวบ
อ่าวประจวบนะคะ
อ่าวประจวบ
จ้ะ
ไปขับเลยไปนู่น จะออกแล้วจะออกอ่าวแล้ว
อ๋ออ่าวน้อยไปนู่น
แล้วก็วนกลับมา
ค่ะ ลูกมียำหอยแครงลูกไม่ได้เน้นใส่ปลาร้าไม่ได้ใส่ใช่ไหมคะ
เสร็จเลยได้แม่ทุกอย่างครับปลาร้าหมดเลย
ได้ จ้ะ แต่อันสไตล์ถั่วพูลูกใส่ไหม ถ้าใส่ก็ได้
นี่อันนี้เมนูอะไรครับน้อยนา
ปลาร้าอร่อย จ้ะ
ไม่อันนี้เมนูอะไร
ทะเลสุกนะคะคุณโจ
<laughs> น้อยนา น้อยนาอ่าอยู่ร้านไหนครับไม่ทราบเมนูของตัวเอง
ไม่ไม่รู้ว่าอันนี้อะไร
<laughs> จริงเหรอ
มันมีรวมๆอีกอันหนึ่งนะ
เอ้าแล้วยังไม่ได้ยกขึ้นมาดูเลยไหนดูอ๋อนี่เหรอ
น้อยหนาลูก ปูม้าสุกหมดมามีเลยทำหมึกไข่ไข่หมึกให้พี่
อ๋อ
อ่า
อ๋อไข่หมึก
เนี่ย
นี่ครับน้อยนานำเสนอ
นี่อันนี้ยำหอยแครงปลาร้านะคะเจ็ดสิบบาท
ครับ สิบบาทนี่นะครับ เนี่ย
จ้า
โหเยอะมาก
จ้าอันนี้ลูกไลฟ์สดหรือช่องไหนลูกได้ให้น้องไปติดตาม
ไลฟ์สดไลฟ์สดครับ
เขาไลฟ์สด ช่องเขาเองไลฟ์สด
จ้า
นี่
ท่านใดที่อยู่ในช่องไลฟ์สดของน้องอะไรนะคะ
โมครับ
สวัสดีค่ะท่านใดที่อยู่ในช่องไลฟ์สดของ
<laughs>
มาแล้วครับ
เราว่าเอาใจอยู่แล้วเนี่ยเหมือนน้องโมมาทานที่ร้านเนี่ยค่ะน้องโนน้องโมเนี่ยจะพาลูกค้าให้มาอีกตั้งเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะ
มาเลยนะครับ มากันเยอะๆนะครับ
นะคะ
มาเลยครับ มาเลย
เราแบ่งปันกันค่ะ
ครับ
ช่องคุณSunitJoมารับยำข้าวโพดมะม่วงปลากรอบบ้างไหมคะ
ช่องผมเหรอครับ ช่องผมนี้ลูกไม่น้อยฮะคนไม่ค่อยดูแล้วตอนนี้
ไม่มีใครรับ
<laughs> ไม่มีใครรักผมเลยตอนนี้ กลับเข้ามานะกลับเข้ามานะครับอย่าอย่าหลงทางนะแฟนคลับนะกลับเข้ามาช่อง SunitJo Travel นะฮะกลับมาถ่ายเจ๊เล็กนะครับปกตินะ
ถ้าคนเยอะๆอ่ะมันก็มันเนอะน้องโมนะ มันคนก็มัน
ใครที่หลงทางออกไปช่องอื่นนะกลับเข้ามากลับเข้ามา
สวัสดีค่ะพี่ก้อง คนเยอะๆมันก็ยังมัน
พูดเล่นนะฮะช่องไหนก็เหมือนกันนะใครมาถ่ายก็ YouTube ด้วยกันนะ
อันนี้คือเป็นเมนูนะครับ
จ้า
นะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ น้อยหนาแมงดาเพิ่งหมดเดี๋ยวลูกต้องเอาแมงดาออกนะลูกนะนี่แมงดา
แมงดาหมก อันนี้เมนูอะไรเอ่ย
นี่อันนี้ก็โดน ถั่วพู
โอ้แล้วกินหมดแล้วเยอะขนาดนั้นน่ะกี่คนน่ะ
ไข่แดง
มากันสองคนเองครับ
สองคนเจ็ดจานตายแล้ว เดี๋ยวไปช่วยกินนะไหม
แม่นี่เหลืออีกกี่อย่าง
นี่ที่มือแม่เสร็จแล้วลูก
โอเคครับ มากันสองคนแต่สั่งประมาณเกือบสิบอย่าง
ต้องกิน ต้องกินถึงกี่โมงอ่ะสักสองทุ่มแล้วกัน กินไปเรื่อยๆ
อันนี้เสร็จโดน
ไปสองล้าน
น้อยนา
เอาถาดมา
แม่เอาจานเปลดีกว่า
มั่ว แม่ไม่ได้บอก
อาจารย์จ้าจ้าจ้า
จานเปล
นั่นน่ะบอกมั่ว
แม่ไม่ได้บอกเลย
แม่ไม่ได้บอกลุงโจเรามั่ว
ค่ะ ไม่หรอกคือแต่ก่อนยังไม่ค่อยสนิทกับลุงโจไงคะพอสนิทสนิทก็
อาจารย์เปอาจารย์เป อุ้ยรายวันอ่ะ
ลุงโจโดนนะคะ
โดนหน้าหนาขบ
สวัสดีค่ะ
โดนหน้าหนาขบตลอด
ดูก่อนได้จ้ะ
เอาเอาเปสวยมาใส่ไหมลูก
สวัสดีครับเชิญเลยนะครับ
โอ้ยนี่ก็โดน
ไฟฟ้า
ไป
ไม่เห็นมี เห็นมีแต่สีนี้
นั่นน่ะ
ไม่มี
หมึกไข่นะคะ
ถั่วพวง ถั่วพลูกุ้งสุกหมึกไข่นะ
กุ้งสุกหมึกไข่
จ้ะ
ครับเนี่ย
จ้ะสองร้อยบาทลูก
โอ้โหสามรายการ สองร้อยบาท
สองร้อยคุณโจค่ะสองร้อยบาทค่ะ
Hello welcome สองร้อยบาท สองร้อยบาท กี่ดอลลาร์
ค่ะ
<laughs> How many dollar?
Five dollar
Five dollar. Oh, it's okay. Good price. Good price, five dollar. Seafood spicy salad. นี่ สวัสดีครับเชิญนะ
นี่ทาน
นี่มีการประดับประดา ประดิษฐ์ประดอย
อือฮึ
โน่นนี่นั่นใส่เข้าไป
โอ้น่ากินนะแม่ยอมยกครกให้เลย
ยกคกยกคก
อ่าดูนะครับดูดูเร็วเร็วเร็ว
อันนี้ยังไม่จบด้วยนะคะลูกเนี่ยเดี๋ยวแม่จะใส่ปลาหมึกให้ลูกอีกหนึ่งตัวนี้แม่ใส่กุ้งพิเศษให้ลูกด้วยนะคะ
เจเล็กยกคก
พร้อมกับหมึกเดี๋ยวลูกเห็นแล้วจะรักชอบ
อ๋อยังไม่เสร็จนะ
แม่ ยังค่ะ
อ๋อยังมี
ไม่เสร็จยังไม่เสร็จมีอีก
เดี๋ยวจะทำน้ำยำราด
ยังมีหมึกมีหมึก โอ้
จะเอาใจเนี่ยถ้าถ้าจังหวะดีๆแบบนี้เราก็ได้เอาใจให้ถนัดอีกหน่อย
ครับ
ถ้ายุ่งจัดนี่เผลอๆลูกได้ใส่แต่ถ้วยพลาสติกไปอะลูก
<laughs>
วันนี้จัดเต็มเลย
จ้ะ
นี่ โอ้
ถึงตัวเบลเลยนะครับเนี่ย
ตัวเบลอเลยเท่าเท่าอะไรนะเท่าอะไรนะเท่าแขน
ดูก่อนนะคะอ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีจ้าเห็นโพสต์อยู่ เพิ่งมาเพิ่งมา
พี่ชิเน่นะครับ
เจเน่ชานอนชานอน
แต่งหน้าอะไรดอยเลยเพิ่งดูเมื่อกี้เอง
<laughs>
อ้าวแล้วคุณแม่ขามาด้วยเหรอคุณแม่ขา
ครับ พี่ชิเน่มากินบ่อยอยู่
ได้ค่ะ โอ้น่าทาน
วันนี้เขาเดินสายประจวบ โอ้โหเอาแล้วทำไมอ๋อต้องใส่ในครกนี่เหรอ
ไม่เดี๋ยวหนูจะตักไงคะ
อ๋อ
หนูว่าต้องทำไงก็ได้ที่ safe ไม่ให้มันร่วงอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ๋อจะตักไปใส่
อ่า อันนี้สิ
มาแล้ว
เนี่ย นี่ลูกก็เห็นว่าแม่แถมลูกบ้างนะเห็นไหม
โอ้
เยอะมากนะครับเนี่ย
อ่า
จานนี้กี่บาทครับแม่
แม่คิดลูกไปสองร้อย
สองร้อยบาทนะครับโอ้โหจาน
จ้ะ
ถ้ากรุงเทพนี่ไม่ได้ราคานี้เนาะ
นี้ ห้าร้อยเกือบถึงพันอ่ะ
จ้ะ
ห้าร้อยนะ
ไว้ขวางอ่ะโอ้โห
จ้ะ คือแม่พิเศษแล้วอันเนี้ย
น้องนาอยากกินนะเด้
แม่ว่าจริงๆเจอจานนี้ก็จุก
มา
น้องนา
แล้วลูก
แล้ว
แอบกลืนน้ำลายหรือเปล่า
เห็นแต่ก็ไม่กินน้ำปู
น้องนาแอบกลืนน้ำลายหรือเปล่า
ถูกใจไหมคะลูก ไปเดี๋ยวให้น้องไปส่ง
ครับ เรียบร้อยเสร็จแล้ว
จ้า
เราไปกินก่อนนะครับ
แม่แม่จ่ายตังมาแล้วรู้สึกโอ้โห
อืม
จับต้องได้สบายสบาย ได้ลูกเอาไหมจ๊ะ
ยำกุ้งสดนั่นนะ
จ้า สวัสดีค่ะคุณโจ
สวัสดีหลายรอบแล้วฮะไม่เป็นไรหรอกครับ <laughs> สวัสดีครับ
แล้วก็ไอเนี้ยไข่เค็ม
ตำผลไม้นะครับ
จ้า
สี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
เอาส้มตำ หอยแครงหนึ่งแล้วก็
พี่หมูแดงลูกใส่ถ้วยใส่ถุงคะ
ตำหอยแครงกุ้งตำกุ้งปลาร้า
พี่หมูแดงใส่ถุงใส่ถ้วยคะ จ้ะ
เป็นสี่ที่นะจ๊ะใส่ถ้วยใส่ถุงคะ
ผลไม้รวมค่ะคุณโจ
ครับ
สี่สิบบาท
วันดอลลาร์
พี่หมูแดงโรยกุ้งแห้งกระถั่วได้ไหมคะ จ้าเนี่ย ไปดูแลพี่หมูแดง นี่เดี๋ยวใส่ข้าวโพดขาวให้พี่ด้วย ป้า ของเฮียเม้ง ของพี่ ไข่แดงกุ้งสุก พี่ขาหนูทำหนึ่งครกแล้วต่อพี่นะคะ จ้า
แม่แยกน้ำนะ
ใช่ลูก ขอบพระคุณนะคะ กุ้งสุก เฮียเม้งไม่ได้เน้นเผ็ดประมาณไหนใช่ไหม
ไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ
จ้า จ้า thank you คุณโจเอาน้ำนะ เอาอะไรปั้นนะ
น้ำแดงไงน้ำแดงธรรมดา
ไม่ แดงปั่นแบบหนูเนี่ยไม่ไม่ไม่โดดาไม่โดดา
ปั่นหรือเปล่า
ไม่ปั่น
ปั่น
ไม่ปั่น
อ๋อไม่ปั่นไม่ปั่น
พี่อ้อยไม่ปั่น
เวลานั้นมันจี๊ดขึ้น ขอบคุณเจเล่นะที่เลี้ยงน้ำแดงนะฮะ
จ้า ก็นึกว่าเห็นคล้ายๆกุมารนะ
<laughs> อ๋อครับผม สวัสดีครับสั่งได้นะ
เอาส้มตำไข่ปูด้วยนะคะ
ได้จ้ะได้จ้ะ อันนี้คุณโจ
เมนูอะไร
ไข่ปูกุ้งสุก
โอ้
จ้ะ
เฮ้ยไข่ปูกุ้งสุกคุณคุณยังไม่เคย
จ้าอันนี้จับคู่ได้สองร้อยจ้ะ
ยังไม่เคยถ่ายนะไข่ปูกุ้งสุก
จ้ะ อ๋อสวัสดีลูก
สวัสดีจ้ามาจากไหนกันนะจ๊ะ
คิวยังไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยอะลูก
ใช่
<laughs> ก็เยอะทุกทีอะนะ
ครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
จ้าสวัสดีจ้า
ตำ
<laughs> เซลเซล
สวัสดีค่ะคุณแม่ แล้วก็สวัสดีป่าโจด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีจ้าคุณลูก
นะคะ
พี่ตาลสวัสดีที
<laughs> ซูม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 
สวัสดีลูก
ดีค่ะ
ซูมซูมซูม
อันนี้เป็นยำอะไรคะ
ยำไข่แดงกุ้งสุกลูกนะ
ไข่แดงกุ้งสุก
ยำไข่แดงกุ้งสุกนะคะทุกคน
จ้ะ ทำได้สองร้อยลูก
อุ้ยอันนั้นมีไข่อันนี้ด้วยนี่แม่ไข่ปู
อุ้ยพูดผิดไข่ปูกุ้ง
ไข่
นะเห็นไหมไข่
สุก
ปูไข่ปู
ปูกุ้งสุกนะคะ
จ้ะ
ไข่ปูก็ร้อยยี่สิบนะคะเป็นสองร้อยยี่สิบนะคะถุงนี้
จ้ะ
อ้าว ทานกลับบ้านเหรอ
แยกอ่าแยกน้ำกลับบ้านค่ะ
แยกน้ำกลับบ้าน
นี่ค่ะสองร้อยยี่สิบนะคะ
วันนี้ร้านเจ๊เล็กมาสามช่องเลยนะฮะก็ <laughs> ผ่านไปผ่านมานะ มีช่องอะไรบ้างวันนี้
ช่องชีเน่ชาแนล
ทีนี
ช่อง่นม
SunitJo Channel เอ Channel ใช่ไหม
สุนิโจ
ช่องล่องนม
สุนิโจทราเวลแล้วก็ช่องล่องนมเอ้ยไม่ใช่อ่าทันชนันชนนชแนลนะฮะ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือ บรรยากาศ
โอ้น่าทานทั้งนั้นเลย
ต่อไปอะไรเอามานี่กุมารอยู่นี่ส่งมานี่กุมารอยู่นี่
เจ๊เล็ก
Thank you so much
ก็
นี่ครับน้ำแดงฮะ
ปูเสื่อนั่งกินยำของคุณแม่ได้นะคะทุกคน
มาทีไรก็ได้กินทุกทีนะน้ำน้ำแดงนี่ฮะ
จ้ะ
แล้วก็หลัง
มาทุกวันไม่รู้เขาจะโกรธหรือเปล่า
เปลือง
<laughs> อืม
พี่ซัน
ค่ะแม่
คุณโจเพิ่งได้น้ำไปเนี่ยกุมารนะพี่ซันเอาอะไรนะ
เอากุมารเหมือนกันแล้วกัน
เหรอเอาแดงแดงไม่แดงเฮลูบอยอะอ๋อแดงแฟนตา
แดงแฟนต้า
คงจะไม่ได้แล้วครับเพราะเขาไปแล้วครับต้องเดินไปสั่งเองนะฮะ
ได้ได้เดี๋ยวแชทแชท
ขอโทษนะ
อ่าลูกเอาแดงแฟนตาให้กุมารหอย <laughs> จากกุมารรุ่นพี่
เดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวผู้ชมจะหาว่าลำเอียงนะฮะเราก็เสมอภาคเสมอภาคกันนะครับ <laughs> ส้มตำธรรมดา
ลุงโจหายไปไหนมาคะลุงโจ
โจ
เออพอดีไปอเมริกายุโรปนะฮะแล้วก็กรุงเทพนะครับ
ค่ะ อเมริกา
โทษนะ
รัฐนครชัยศรี
ขอขอ
<laughs> นครชัยศรี
ขอโทษนะที่เลี้ยงหลายรอบเอาแฟนต้าอีก
ช่วงนี้ไม่ได้ไป
จะเลี้ยงพี่ซันบอกเหตุผลได้
ต้าสี่น้ำแดง
แดงแดง
ไม่ต้องขอโทษหรอกเขาได้ขายของ
บอกเหตุผลว่าจะเลี้ยงพี่ซัน
น้ำแดงหมดเจ๊สัน
น้ำเขียว
น้ำส้ม อ๋อโอเคน้ำเขียวน้ำเขียว
น้ำเขียว
เขียวแฟนต้ามีไหม ส้มไหมเจ๊สันเอาส้มก็ได้จ้ะ
แลก่อยๆนะบ้านเมือง
ครับ
โควิดไง
แต่แม่ไม่ไปเที่ยวไหนเลยนะพี่ซันแม่อยู่แต่บ้าน แม่เป็นห่วงตัวเองและเป็นห่วงแฟนคลับด้วยนะคะ เป็นห่วงลูกค้าห่วงค่ะ
ไม่ใช้ตังค์เลยใช่ไหมครับ ที่ได้เงินมานี้ไม่ได้ใช้เลย
ใช้ใช้ ใช้มาแถวประจวบเราเนี่ยค่ะ
หนังปลาละแม่หนังปลา
อ๋อมีสายเข้าเมื่อกี้ไม่น่าเอาใส่
อ๋อ พี่ซันพี่ซัน
ค่ะ
พี่ซันตาถึง พี่ซันตาถึงใช่ไหมลูก
นี่น่าพี่ซันฝากวาง
กินไปเลย
เดี๋ยวให้กินโต ขี่รถมันหนัก
ไม่ต้องตัดนะคลิปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องตัด
พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ธรรมชาติ
ถ้าคุณโจพูดจาไม่สุภาพเนี่ยจะตัด
<laughs>
ไป
โอ้ย
คุณโจ หนูแนะนะคะแนะในช่องพี่สันด้วยถ้าคุณโจจะอยากได้หัวได้คนดูเยอะๆที่คุณโจต้องลงหัวคลิปว่านครชัยศรีมีอะไร
ถ้าเกิด อ่าอ่า ครับ <laughs> โดนโดนโดนด่าหรือเปล่าไม่จะโดนโดนได้ได้อะไรนะได้ยอดวิวนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราเดี๋ยวลงมั่งดีกว่า ว่าห้าร้อยได้อะไรบ้างนะเผื่อได้แปดแสนวิวกับเขานะ
เห็นเจอที่ไรอ่ะถามทุกทีมันจะถามทำไมถามไม่เคยได้คำตอบ ของลูกเดี๋ยวไอ้พวกเดียวเสร็จแล้วนะ
มีอยู่หนึ่งคอมเมนต์แม่เขาถามเขาบอกน้องน้อยหนาว่าทำไมน้อยหนาต้องอยู่ตรงจุดนั้นทำไมไม่มาช่วยตรงจุดนี้คุณแม่ช่วยตอบ
จ๋า
จำไม่เป็น
โอ๊ย
เหมือนกับเขาบอกว่าเวลาคุณ
เจ็บไม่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 
เวลาคุณแม่ไม่อยู่เงี้ยน้อยหนาจะแบบยำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาจริงๆอ่ะน้องก็ยำได้แต่ทีนี้ใครมั่นใจฝีมือน้องล่ะคะ
จำได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะของอ่ะบางทีเงินต้องหลายบาทใครจะเอาชีวิตมาทิ้งกับน้องล่ะคะนะ
บางทีอาจจะอร่อยก็ได้เราให้โอกาสเขาสิคุณ
คนสั่ง คุณโจสั่งยำแมงดาสักตัวให้น้องยำ
เออเอาเอาเอามาให้น้าหนายำด้วยมะดูดิว่าจะอาจจะอร่อยกว่าแม่ก็ได้นะน้าหนานะ
จ้า ไม่พี่ซัน
ใบเดียว พอไหมพี่
น้องยำได้แต่ทีนี้ยัง ยังไม่ถึงเวลาน้องเขาก็มีหน้าที่เขาเยอะแยะนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ
ส้มตำไข่ปูปลาร้ากับส้มตำกุ้งปลาร้าถุงละเจ็ดสิบจ้ะร้อยสี่สิบ
้ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเลยใช่ไหม
อันนี้มันเป็นคอมเมนต์นะคะฉันก็เลยถามนะ
ได้
และอันนี้เมนูแนะนำนะคะ ราคาหมึกไข่วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็
เหลือตำไทยปู ทำไมลูกมีเพิ่มตำไทยปูอีกครก
ไข่แดง
ตำไทยปู
ไหนหมึกไหนหมึกไหนหมึก
หมดแล้วยังไม่ได้เอา
หมดแล้ว
หมึกหมดแล้ว
รายการออกเพิ่งหมดลูก
เดี๋ยวมีเพิ่มไข่ปูอีกอย่างหนึ่งจ้ะเจ็ด
น่าเจ็ด
สอง สี่ร้อยเจ็ดห้า
ใช่ลูกเจ็ดสิบสี่สิบสี่หนึ่งเจ็ดห้าลูก
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ไม่พี่ซัน อ่าอะไรนะ สงสัยมีหลายแบบ เหมือนบางคนสงสัยไงเจ๊เล็ก อยากจะไขข้อสงสัยหน่อยนะคะ อ่าน้อยหนาเขาไม่ไม่ได้นั่งหน้าบึ้งหน้าตึงอะไรหรอกค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาเป็นเด็กวางตัวเขาเป็นเด็กแบบนั้น
แม่บอกดีว่าวันนั้นที่หน้าหน้าบึ้งหน้าเป็นไร
ลอง
เป็นไม่สบาย
คือบอกดีว่าหน้าเป็นไรวันนั้นอะ
เป็นอะไร
ก็ปวดท้องอยู่
ปวดท้องปวดท้องอื้ออยู่ จริงๆแล้วน้อยหนาน่ารักนะฮะ
บางทีเนาะ บางทีน้อยหนาเขามีเหตุผลของเขา
ถูกค่ะทุกคนถูกต้อง
ขอบคุณนะคะถ้าไม่มีแฟนคลับก็คงไม่มีใครติดตามชีวิตเจ๊เล็ก
<laughs> ซึ้งมาก
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
ตาย
อ่าเดี๋ยวดราม่าแล้ว
เอาอีกแล้ว ไม่ไม่คุณโจอะ ลองลูกเล่นแพรวพราวคลิปพี่ซันเนี่ย
ครับ
มันดีจะตายทำตาเลือกตาเหล่
แล้วเอาลูกค้ามาแล้วครับ
<laughs> เสร็จแล้วของลูกค้าค่ะ
นี่เป็นส้มตำ
ส้มตำไทยป
ไทย
ส้ม
ู
ปูสามสิบห้าบาทนะคะ
ตำอะไร ไทยภูสามห้าเหรอจะสั่ง
ใช่
<laughs> จะสั่ง
คุณโจทำอะไรก็ได้อย่าไปทำร้ายพี่สันอาป้าเสร็จ
อ้าว ทำไรอะไรครับ ไม่ทำไรอะไรครับ สวัสดีครับเชิญเลยนะครับกำลังว่างอยู่เลย
คุณสาอยู่ไหนลูกจ้าแคงแซลมอน คุณสา ขอบพระคุณค่ะ
สั่งก่อนได้ก่อนนะครับ
แซลมอนจะยืนไว้ร้อยคู่กับแคงร้อยห้าสิบนะลูกนะ
สั่งก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ
เอาเอาตัวนี้ยำไหม เอาตัวนี้ยำได้ป่ะจ้า
แม่แซลมอน
สวัสดีค่ะ
แซลมอนโอ้
โอ้โหดูมี
อันนี้
เบลอเลยอ่ะ
แปดสิบบาทได้หมดนั่นเลยเหรอ
จ้า ถูกใจให้ฟรี
ถูกใจให้ฟรีนะสำหรับเจ๊เล็ก
ทำดีให้เบิ้ล
ทำดีให้เบิ้ลถูกใจให้ฟรีทำทำดีให้เบิ้ลอาจจะขึ้นหัวข้อคลิปนี้แล้ววะ ดังแน่
พี่ซันเนี่ยที่ที่มือแร่นี่จะแร่หนึ่งร้อยนะคะ
ฮะ
หนึ่งร้อยบาทแต่ไม่ได้แสดงว่ายกชิ้นแต่ก็เยอะค่ะ
จะแรกหนึ่งร้อยบาท
โอ้ย
แต่คือว่า แซลมอนหนึ่งร้อยกับหอยแครงห้าสิบร้อยห้าสิบ แต่ยังไงก็ชื่นชมคุณซันน่ารัก แต่ให้คุณซันเจอคอมเมนต์อะไรก็มีแฟนคลับมาช่วยคุณซันเยอะนะคะ <laughs> เจเล็กเป็นกำลังใจให้แฟนคลับเจเล็กและพี่ซันนะคะ
เอาแล้วผมเอาลำเอียงนะงั้นน่ะ
อ้าวขอโทษค่ะ
<laughs>
เกือบลืมไปแล้ว
เอ๊ะได้ใหม่ลืมเก่านะเนี่ยเอ๊ะนิสัยนะเนี่ย <laughs> ได้ใหม่แล้วลืมเก่าจ้า
แต่เกือบ่
นี ทุกคน
เนี่ยนี่นี่ อ้าวดูเอาเนี่ย
ได้ครึ่งชิ้นเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมแม่นี่
เนี่ ยดูเอาเนี่ย ใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะดูแซลมอนด้วยนะคะทุกคน
เฉพาะแซลมอนละร้อยนะ
แซลมอนแซลมอน
แป๊บหนึ่งนะคะ
ยำแซลมอน
โอ้ยแต่น่าทานจริง ได้ ใส่ได้ทั้งข้าวโพดมะม่วงไหมคะคุณสา
ดูก่อนได้
คุณโจ
นี่ทุกคน
ดูนะคะพี่ซัน
ครับ
แซลมอนหอยแครงหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกคน
ดู จ้า
จุกจุกช่ำ
ค่ะ
จุกจุกครับ
ๆร้อยห้าสิบบาท
จ้า
ก็เสียวได้
ก็เสียวได้นะ
อ่ามีเพิ่มมาห้าสิบเว้ยปกติจะร้อยเดียว
อ๋อมันเพิ่มหอยแครงใช่ไหม
หมายความว่าคุณโจจะร้อยเดียวก็เสียวได้พี่ซันล่อ
ร้อยห้าสิบก็เสียวได้
ร้อยห้าสิบก็เสียวได้
นี่ทุกคนซูมเข้าไปใกล้ๆน้ำลายหกไหมคะ
จ้า คุณสาเสร็จแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่าอย่ามัวแบบนั่งดูแต่ใน YouTube นะคะ มาน้ำลายหกตรงหน้าร้านกันจ้ะ
ใช่
คุณสาเอาช้อนเพิ่มไหมคะ แครง นางลม
ถุง ถุงทองอะถ้ามันถอดอะถ้ามันหนักมากก็ถอดมันก็ได้ถุงทองอะ
อืม
นั่นแหละ
<laughs>
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
อืม
ตอนเนี้ย ตอนนี้ห้างเฮิงก็ไปเดินลำบากก็เดินแถวตลาดนี่แหละค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นยำอะไรคะเนี่ยหอยนางรมหอยแครงนะคะ
หอยนางรม
น้องเจมส์ใส่ทางข้าวโพดมะม่วงไหมคะ
อันนี้ก็ราคาเท่าไหร่ลุงโจ
จ้ะ เจ็ดสิบบาทลูก
เจ็ดสิบบาทครับ
แน่แน่ หนูจะถามลุงโจซะหน่อยแม่
<laughs> เจ็ดสิบบาท
อ๋อ
<laughs>
เจ็ดสิบบาทครับ
บ้านแฟนลุงโจขายแปดสิบไม่ใช่หรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
แต่ลุงโจอยู่นครชัยศรี
<laughs> ไม่ใช่
เจ๊เบียร์มาเอาแฟนกลับไปด้วย
โอ้ยมามา ต่อไปอะไรเอ่ย
เหล่าโพดมา พี่เผ็ดพอดีพอไหมคะ
เราพูดมา
จ้า มาด้วยกัน
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะฮะอย่าลืม มาอุดหนุนนะฮะ ที่ถนนคนเดินอ่าวประจวบนี่เองครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามสวัสดีครับ